บันทึกข้อมูลเช้าวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ขณะนี้ผมกำลังเดินทางผ่านแยกน้ำโมงนะครับ จะพาคุณแม่ชีรินแม่ชีพี่สาวไปโรงพยาบาลยุพราชท่าบ่อตามหมอนัด เนื่องจาก ท่าน เป็นโรคมะเร็งลำไส้นะครับ ได้รับการผ่าตัดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลังจาก ใช้เคมีบำบัดนะครับ เคมีเอาไม่อยู่ครับ ตอนนี้พี่สาวเกิด เชื้อแพร่กระจายมาที่ปอดสองข้างนะครับ มีก้อนอยู่ สองจุดสาม เซนครับ ในขณะที่วันนี้ตอนเช้าเลี้ยงพระฌาปนกิจ ศพของแม่ชีคำหวางสกุลครูนะครับ แล้วก็ช่วงเที่ยงก็จะมีการ เเคลื่อนย้ายศพไปเมรุนะครับ ในขณะนี้ก็คือความยุ่งยากลำบากของพวกเรา ในการที่จะบริหารจัดการ ครอบครัว ของพวกเรานะครับ ก็ถือโอกาสบันทึกข้อมูลไว้ครับ ถึงใกล้จะถึงโรงพยาบาลท่าบ่อแล้วครับ ตอนนี้ถึงโรงพยาบาลท่าบ่อแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา เจ็ดโมง สี่สิบ นาทีครับ เช้าวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ